สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมหมากต้นนี้อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่า ฝนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ ก็ที่เพชรบุรีนี่ตกทุกวันนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับก็จะตกแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับแปลกมาก ก็คือว่าตกตามเวลาเป๊ะเลยนะครับก็ประมาณสัก4โมง5โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับก็มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับหมากต้นนี้นะครับก็ครั้งหนึ่งก็เคยได้ ทำการตัดแต่งนะครับเซตสเกลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวไหนที่ขาดเราก็จะเติมนะครับอย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าช่วงนี้มันเคย มีระยะที่สั้นกว่าชุดนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมก็ได้ทำการที่จะปล่อยไม้นะครับ ของกิ่งชุดนี้นะครับให้ มีระยะที่ ยาวมากกว่าชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะครับก็จะได้สเกลในลักษณะนี้นะครับตามนิ้วนะครับแต่ว่ายังไม่พอเห็นไหมครับว่ามันยังขาดอยู่บางช่วงบางตอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการ ลดขนาดของพวกนี้ลงนะครับโดยที่มีการควบคุมนะครับกิ่งพวกนี้นะครับไม่ให้ยื่นไปไกลนะครับถ้าเกิดว่ามันมีพัฒนาการมากเกินไปนะครับเราก็จะต้องทำการตัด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 ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ปล่อยชุดนี้ให้มันมีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ยาวมากกว่านี้นะครับไม่เช่นนั้นนะครับถ้าไม่ควบคุมตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็อยากจะบอกน้องใหม่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการควบคุมตรงนี้นะครับสำหรับบอนไซที่มีขนาดใหญ่นะครับเราสร้างไม้ใหญ่ๆนะครับการควบคุมสเกลมันจะ ยากกว่าการทำไม้เล็กๆไม้จิ๋วๆนะครับพวกนี้ควบคุมสเกลง่ายเพราะว่าเราสามารถที่จะมองระดับสายตาได้นะครับว่าไม้มันมีการหลุดสเกลเมื่อไหร่เราก็ตัดเซตอยู่ในพุ่มในฟอร์มง่ายแต่สำหรับไม้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างยากนะครับมันเป็นอะไรที่ยากมันเป็นอีก ระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคนที่สร้างไม้บอนไซที่ ไปอีกขีดขั้นหนึ่งแล้วนะครับที่ว่าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับพวกไม้เล็กนะครับไม้เล็กจะทำง่ายง่ายมากๆแต่ไม้ใหญ่เนี่ยทำยากนะครับดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆอยาก มีพัฒนาการนะครับในการสร้างไม้ก็ควรที่จะเริ่มต้นจากตอที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เริ่ม เรียนรู้นะครับ ถึงเรื่องของพัฒนาการต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับไม้ของเราที่เราทำการ เลี้ยงดูนะครับว่ามันควรที่จะตัดเขียงได้เมื่อไหร่นะครับและกิ่งไหนเนี่ยมันควรที่จะ ปล่อยให้มีระยะที่กว้างนะครับ กิ่งไหนที่ทำให้ มีระยะที่แคบนะครับก็ต้องใช้จินตนาการด้วยนะครับแล้วก็จะต้องใช้ทักษะนะครับแล้วก็ความรู้ด้วยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยไม้นะครับมันจะหลุดสเกลไปนะครับแล้วก็ไม่เป็นฟอร์มสักทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของจังหวะต่างๆก็สำคัญด้วยเช่นกันนะครับ มันยากกว่า ไม้จิ๋วๆพวกไม้ขนาดกลางนะครับสำหรับไม้ใหญ่เนี่ยการไล่ขนาดการตัดทดเขียงหรือการ ปล่อยให้มันมีขนาดใหญ่ของพวกข้อต่างๆอะไรของพวกเนี้ยนะครับแต่ผมก็ยังทำไม่ค่อยดีนะครับก็พยายามที่จะหัดนะครับแล้วก็พยายามศึกษาเรื่องของพัฒนาการของไม้ แต่ละช่วงแต่ละตอนนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับต้นนี้เนี่ยผมก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งแล้วนะครับก็มาพูดถึงเรื่องของพัฒนาการและก็แนวทางของการสร้างไม้นะครับว่ามันมีพัฒนาการไงมันสร้างยังไงนะครับ มันจะเป็นแบบ หลายๆ EP นะครับไม่ได้ปะปนกันนะครับเพราะว่า เนื่องจากคลิปวิดีโอต่างๆในการทำแล้วก็ระยะเวลาที่ไม้มันเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยาวนะครับถ้าใครเลี้ยงบอนไซก็จะรู้นะครับว่า ในการทดกิ่งแต่ละครั้งแล้วก็จะปล่อยให้กิ่งโตได้ขนาดนี้มันเชื่อมต่อเหตุการณ์หรือ ปะติดปะต่อเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆของไม้เนี่ยมันไม่เหมือนกับการวาดภาพนะครับการวาดภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ต่อเนื่องและก็ฉับพลันนะครับมันสามารถที่จะอธิบายได้นะครับแต่สำหรับบอนไซเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยถึงจะลงดินก็ตามแต่นะครับก็ยังมีพัฒนาการที่เกิดความล่าช้า อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นการทดกิ่งไล่ข้อไปทีละ step นะครับ ก็ถือว่าการทำในลักษณะนี้การลงดินเนี่ยมันมีความไว นะครับกว่าไม้ที่ทำในกระถางเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม้พวกบอนไซถ้าเป็นตอใหญ่ๆเนี่ยผมจะจับลงดินหมดนะครับแล้วก็พยายามที่จะ สร้างรายละเอียดให้มาครบถ้วนก่อนนะครับโดยเฉพาะกิ่งเมนต่างๆนะครับว่า เรา พยายามที่จะสร้างให้มันมีขนาดใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าเราไม้ใหญ่แต่ว่าเราสร้างกิ่งเมนแค่เล็กนิดเดียวเนี่ยมันก็ดูเป็นบอนไซนะครับแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับในความคิดผมนะครับเพราะว่า เรื่องของสเกลต่างๆมันไม่ใช่นะครับเพียงแต่พวกเราสร้างกิ่งมาช่วยให้ไม้มันเต็มฟอร์มแค่นี้เองนะครับแต่ลืมมองถึงเรื่องของขนาดของกิ่งข้อกิ่งต่างๆที่ว่ามันเป็นเมนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องมีความสัมพันธ์กับต้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะใส่กิ่งเท่าตะเกียบปุ๊บไปทุกกิ่งเลยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับไม่ขอพูดนะครับเพราะว่า ถ้าพูดไปปุ๊บเนี่ยมันก็ดูไม่ดีนะครับก็แล้วแต่แนวคิดแนวสร้างของแต่ละคนไปนะครับอันนี้ผมก็บอกเหตุผลให้ฟังเฉยๆนะครับว่าไม้เราสร้าง ให้สมส่วนสมดุลจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะมีอะไรที่สมดุลกันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำต้น กิ่งต่างๆนะครับเห็นไหมครับว่า เรามีการสร้างให้ได้ขนาดก่อนนะครับแต่ละขั้นแต่ละตอนต้นนี้ที่อยู่ในดินเนี่ยก็มีระยะเวลาที่มากพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่า ทำปี2ปีนะครับมันมากกว่านั้นนะครับประมาณ 6-7 ปีได้นะครับประมาณ 6-7 ปีได้นะครับเอางี้ดีกว่าผมจำไม่ได้ถึงแม้ว่ามันอยู่ในดินก็ตามแต่นะมันยังใช้เวลาอยู่ในการสร้างเนี่ย 6-7 ปีนะครับเพื่อนๆต้องคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกระถางอย่างเงี้ย อย่างพวกเนี้ยมันก็จะใช้ระยะเวลาที่มากคูณ2เข้าไปนะครับเป็น10กว่าปีนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องเลือกเอาแล้วกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของกิ่งกันบ้างนะครับ ลักษณะของกิ่งนะครับเห็นไหมครับว่าเราจะสร้างกิ่งเนี่ย ให้มีการยืดไหล ไปข้างนอกนะครับโดยที่ไม่มีพวก เขาเรียกว่า ยอดที่แตกมาสเปะสปะอย่างเงี้ยนะครับมาสเปะสปะรบกวนกิ่งโครงสร้างนะครับเราจะไม่เอาไว้นะครับเราจะพยายามเน้นกิ่งให้เปิดโล่งนะครับ สำหรับใบหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะอยู่แค่ปลายแค่นั้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้างอะไรรกตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไปบดบังทัศนียภาพในการมองเห็น ชุดโครงสร้างของกิ่งต่างๆนะครับกิ่งนะครับเราก็ เลี้ยงไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีส่วนที่ สมบูรณ์นะครับยืดยาวออกไปนะครับ ตอนแรกนะครับกิ่งเนี่ยกิ่งของอันนี้นะครับก็จะประมาณแค่นี้มันเล็กนิดเดียวนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของพวก ไม้เนี่ยมันจะไปอยู่ ในช่วงชุดนี้มากกว่านะครับแล้วก็มีการตัดทดเหมือนตัดเบรก เพื่อที่จะรักษาสเกลนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ชุดนี้เล็กลงไปนะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพื่อนๆครับเลี้ยงไปก่อนนะครับทำให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะโตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันเนี้ยมันก็จะเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับก็มีท้องกิ่งมีอะไรนะครับมีรายละเอียดต่างๆนะครับส่วนมากก็ จะเน้น รายละเอียดต่างๆนะครับอยู่ที่แค่ปลายกิ่งแค่นั้นนะครับ ของชุดนี้จะเปิดโล่งไม่ไปแตะต้องนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนก่อนนะครับ สาเหตุในการสร้างอย่างนี้ก็เพราะว่าเวลาที่เรามองเนี่ย มันจะมีความรู้สึกไม่อึดอัดนะครับ ก็สำหรับไม้ต้นนี้นะครับมันก็ยังดูโล่งอยู่นะครับเพราะว่าเรามีการตัดรายละเอียดออกไปบางส่วนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะมองโล่งเหมือนกับ โล่งเกินไปโล่งมากเกินไปใช้คำพูดนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวทิ้งระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมมีเวลาจะอัปเดตให้ดูนะครับในส่วนที่จะตัดนะครับมันก็จะมา เยอะที่ปลายตรงนี้จริงๆนะครับก็พูดตามที่มีประสบการณ์นะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับก็อีกสัก ปีหน้านะครับน่าจะขุดขึ้นลงกระถางแล้วนะครับเพราะว่าก็จะมาใส่รายละเอียดเต็มฟอร์มนะครับที่บนกระถางนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกคือพยายามที่จะให้สเกลตัวเนี้ยมันไปมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับเป็นแต่ละชั้นไปนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พูดคุยกันกับเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางกับพัฒนาการในการสร้างไม้ของต้นนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆต้นนะครับผมก็พยายามที่จะถ่ายทอด เรื่องราวและประสบการณ์ของผม ให้ อยู่ในที่ Facebook กับใน YouTube นะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ไม่ได้แช่งตัวเองนะครับหรือ คิดอะไรนะครับก็วันใดวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ความรู้ตรงนี้มันยังอยู่ที่โซเชียลนะครับสามารถที่จะไปเปิดค้นดูได้อะไรได้นะครับเผื่อเป็นวิทยาทานในการสร้างไม้นะครับเพราะว่า ปัจจุบันก็มีหลายอาจารย์นะครับที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเลือกรับชมได้นะครับว่าเราชื่นชมผลงานของอาจารย์ท่านใดนะครับก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับสามารถเลือกรับชมได้นะครับว่าเราพึงพอใจกับอาจารย์คนไหนมากอาจารย์คนไหนทำไม้สไตล์ไหนที่เราชื่นชอบเราก็เข้าไปสอดส่องหาความรู้ที่อาจารย์ท่านนั้นนะครับก็เป็นความรู้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ไปวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เอาเองแล้วกันนะครับว่า ตามสมเหตุสมผลนะครับว่าแต่ละท่านสอนเป็นยังไงนะครับ ก็ดีทุกท่านนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับก็พยายามที่จะ มาถ่ายทอดให้ความรู้กับน้องๆรุ่นใหม่นะครับตามวัตถุประสงค์สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับผลงานต้นอื่นๆหรือไม่ก็เป็นต้นซ้ำแต่พัฒนาการเกิดขึ้นใหม่แน่นอนครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ